แต่อันที่จริงถ้าดูสถิติของคุณทรัมป์ยุคทรัมป์1ปี 2018 ก็หวาดเสียวค่ะคุณหมอเพราะว่าเคยมีสถิติ shutdown มาแล้วถึง 35 วัน
คือถ้ามันไม่ผ่านทองจะพุ่งต่อแต่ถ้ามันผ่านทองจะร่วงแรง แต่ถ้าถามว่าผมเป็นทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้รัฐบาลได้เปรียบถ้าไม่ผ่านเพราะอะไรเพราะหนึ่งถ้าไม่ผ่านนะฮะคือแน่นอนต้อง shutdown เกมที่2ที่ชนะคือเฟดก็ต้องลดดอกเบี้ยด้วยแน่นอนและต้องลดเยอะขึ้นด้วยเพราะคนอาจจะตกงานมากขึ้น ดังนั้นเกมตรงนี้ผมยังคิดว่ามันไม่ใช่ยกเดียวจบหมายความว่าคืนนี้ยอมให้ไม่ผ่าน ซึ่งถ้าไม่ผ่านก็หมายความว่าทองมีโอกาสพุ่งต่อ
Follow the money.
คือจริงๆ ถ้าตามตรรกะที่คุณหมอ บอกนะคะ ก็คือจริงๆ ก็ควรจะผ่านเพราะว่าเป็นงบประมาณแผ่นดินถูกไหมคะ มีผลกับเรื่องของการ ดันหรือว่าการบริหารประเทศหลายภาคส่วน แต่อันที่จริงถ้าดูสถิติ ของคุณทรัมป์ยุคทรัมป์1ปี 2018 ก็หวาดเสียวค่ะคุณหมอ เพราะว่าเคยมีสถิติ shutdown มาแล้วถึง 35 วันค่ะคุณหมอ
คือผมวิเคราะห์แบบการเมืองกันแล้วกันนะฮะอาจจะถูกผิดไม่ว่ากันนะ เพราะว่าที่เราต้องวิเคราะห์เพราะว่ามันมีผลต่อราคาทองคำคร่าวๆก่อนคือถ้ามันไม่ผ่านทองจะพุ่งต่อ แต่ถ้ามันผ่านทองจะร่วงแรง นะครับแล้วขึ้นมา200กว่าเหรียญอาจจะร่วงได้เป็น100เหรียญด้วยดังนั้นตรงนี้ ต้องจับตาเลยนะครับคราวนี้เรามาวิเคราะห์กันอย่างนี้ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านผมก็เลยมานั่งดูว่าหนึ่งก่อน ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยนะครับ ถามว่ารัฐบาลเนี่ย จะมีความเดือดร้อนไหม ผมคิดว่าไม่เดือดร้อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยทุกคนรู้ว่ายังไงก็ต้องมาคุยกันต่อเพื่อดันให้ผ่าน จะล็อบบี้ยังไงก็แล้วแต่จะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องผ่านแต่มันจะกี่วันกี่เดือนแต่ว่าแน่นอนมันก็ดูแล้วเหมือนกับ credit rating อาจจะตกหน่อยนะความน่าเชื่อถือของภาครัฐบาลอาจจะตกหน่อย แต่ถ้าถามว่าผมเป็นทรัมป์เนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้ รัฐบาลได้เปรียบถ้าไม่ผ่าน เพราะอะไร เพราะหนึ่งถ้าไม่ผ่านนะฮะ คือแน่นอนต้อง shutdown นะ shutdown นี่หมายความว่าคนต้องบางหน่วยงานต้องหยุดงานไปนะครับแล้วก็ จะได้เงินภายหลัง จะได้เงินภายหลังแต่ได้เงินแต่ได้ภายหลัง อันที่สองพอคนหยุดงานนี่คือคนตกงานเยอะขึ้นนะ ฮะ อันที่สอง มันจะกดดันทำให้เฟด ยังไงก็ต้องลดดอกเบี้ยถูกไหม เพราะว่ามันแสดงถึงเศรษฐกิจอะไรที่มันไม่ดีแล้วก็คนตกงานเยอะขึ้น นะฮะมันก็จะเป็นเกมที่สองที่ชนะคือ เฟดก็ต้องลดดอกเบี้ยด้วย แน่นอนและต้องลด เยอะขึ้นด้วยเพราะคนอาจจะตกงานมากขึ้น อันที่สาม เกมที่ทรัมป์พยายามที่จะ lay off คนบ้าง lay off นู่นนี่นี้หรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งอันนี้ก็จะง่ายขึ้นเลยเวลาที่กลับเข้ามาแล้วจะเลือก หรือไม่เลือกใครหรืออะไรยังไงนะครับอาจจะไม่ต้องรับ 100% อันที่สี่เนี่ยผมเชื่อว่าพอไม่ผ่านแล้วเนี่ยทรัมป์ก็จะโยนความผิดไปให้ฝ่ายค้านได้ง่ายๆเลย ว่าเป็นเพราะเธอมันก็เลยไม่ผ่านฉันก็เลยไม่รู้จะทำไง ฉันก็จะต้องไปดิ้นรนหาเงินหรือดิ้นรนปรับอะไรก็ว่าไป อันนี้ผมมองแบบคนภายนอกก็แล้วกันนะว่า ดูแล้ว ถ้ามันไม่ผ่านนี่ผมว่าทรัมป์ชอบนะ ลึกๆนะ ลึกๆของเขาน่าจะต้องชอบแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะเพราะทรัมป์เป็นนักเจรจาต่อรอง เป็นนักเจรจาต่อรองทุกคนทั่วโลกรู้ดี ดังนั้นเกมตรงนี้ ผมยังคิดว่ามันไม่ใช่ยกเดียวจบหมายความว่าคืนนี้ ยอมให้ไม่ผ่าน แต่ว่าจะแซงว่าเหมือนจะน่าจะยอมให้มันผ่านแต่ให้ไม่ผ่าน ฟังแล้วจะงงนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าผม ให้น้ำหนักว่าไม่ผ่าน นะครับไม่ผ่านซึ่ง
อืม
ถ้าไม่ผ่านก็หมายความว่าทองมีโอกาสพุ่งต่อแต่แน่นอนนะถ้าวิเคราะห์อันนี้ผิดแล้วมันผ่านเนี่ยทองร่วงนะครับดังนั้นเราต้องมาพบกันพรุ่งนี้เช้าแบบเครียดๆหน่อยว่าถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยถ้ามันผ่าน
ค่ะ
นะแต่ว่าช่วง พรุ่งนี้ตั้งแต่ ผมว่าตั้งแต่ 7 โมงเช้ายันเที่ยงวันเนี่ยมันน่าจะเหวี่ยงมากนะ ถ้าท่านเคยเฝ้าตอน พาวเวลให้สัมภาษณ์หรือตอนดึกๆที่เฟดตัดสินใจลดดอกเบี้ยหรือไม่ลดดอกเบี้ยนะโดยเฉพาะวันที่ก้ำกึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอ้โหท่านเห็นไหมครับว่าราคามันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี่ย ขึ้น30ลง40อ่ะ ทั้งหมด70เหรียญน่ะ นะครับขึ้นขึ้นลงลงเหวี่ยงแบบนี้ซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเห็นพรุ่งนี้เช้า แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าถ้า ออกมาเปี้ยงเลยว่าไม่ผ่านมันก็จรวดเลย จรวดต่อแต่ว่าจรวดไปได้อีกไกลไหมไม่น่าไกลเพราะว่ามันจรวดเยอะแล้ววันนี้ นะหมายความว่ามันเหมือนกับขึ้นมารับข่าว เหมือนกับขึ้นมาแล้วนะฮะเล่นข่าวเนี่ยมันเหมือนกับเล่นมาแล้ว
ค่ะ
ทำนองนั้น ดังนั้นประเด็นตรงวันนี้กับพรุ่งนี้ราคาทองคำไม่ต้องดูอย่างอื่นดูหนังเรื่องนี้เรื่องเดียว นะครับตัดสินใจได้เลยว่ามันจะขึ้นหรือจะลง นะครับแล้วก็ ไม่มีตรรกะอย่างอื่นที่จะบอกว่าทองจะขึ้นไปแค่ไหนหรือลงแค่ไหนนะครับ เอาละ สมมุติว่าเราคิดถูกคือมันไม่ผ่าน หลายคนก็ถามว่าถ้าไม่ผ่านมัน
เกิด
shutdown เนี่ยมันแน่นอนมันอาจจะมากกว่า5วัน7วัน10วันน่ะ แต่ว่าไม่ผ่านเนี่ยผมเชื่อว่าทองก็จะพุ่งได้อีกสักวัน2วันแล้วก็ต้องปรับฐาน เพราะมันขึ้นเยอะแล้วอะนะแต่ขึ้นกี่วันอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะแล้วอาจจะพุ่งไปชน 60,000 เลยนะฮะทองนอกก็จะพุ่งชน 4,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์เลย ถ้าไม่ผ่าน นะฮะพรุ่งนี้รู้กัน ถ้าไม่ผ่าน ดังนั้นพรุ่งนี้ นักลงทุนในทองคำก็ตื่นแต่เช้าแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็มาเฝ้าจอตั้งแต่ 7 โมงเช้าอะไรเงี้ยผมคิดว่านะฮะเพราะว่า เขาต่างกับเรา12ชั่วโมง นะฮะสมมุติว่ามันต้องดีเบตกันดึกหน่อยสมมุตินะ อาจจะไม่ได้สิ้นสุดที่ 4-5 โมงเย็นอาจจะไปสิ้นสุดที่ 3 ทุ่มหรือเปล่า เพราะมันซีเรียสนะเรื่องนี้เขาเป็น shutdown นี่ซีเรียสนะครับก็คิดว่าอย่างนั้น คิดว่าอย่างนั้นแต่ถ้าผ่าน ปุ้งเกิดผ่านจริงๆเลยปุ๊บลงมาเนี่ย ทองจะหลุด จะร่วงลงมาประมาณ50ถึง100เหรียญ ในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นถ้าถามว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงก็ต้องดูเรื่องนี้เรื่องเดียว ซึ่งถ้าผ่านก็อาจจะ ตกตั้งแต่6 โมงเช้าตื่นมาก็ตกแล้วอะไรทำนองนี้ ถ้าผ่านนะฮะ อันนี้น่าสนใจตั้งแต่วินาทีนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ครับมันจะพอรู้ว่าคืออะไร เพราะว่าประเด็นเรื่องดอกเบี้ยตอนนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เอาไว้อีก3 วันค่อยมาคุยกัน
24 ชั่วโมงนี้ดูเรื่อง shutdown นะคะคุณหมอบอกว่าหนังเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะคะที่กำลังจะฉายอย่างเข้มข้นในช่วงคืนนี้นะคะทีนี้ถ้ากับเฉพาะ story นี้นะคะคุณหมอครับ ออกได้2ทางแล้วคุณหมอก็บอกแล้วนะคะจังหวะขึ้น มันอาจจะไปต่อแต่ว่า upside จะไม่มากแล้วนะคะแต่ว่าขาลงเนี่ยคือถ้าเกิดผ่านขึ้นมานะคะคุยกันรู้เรื่องเนี่ยลงได้เป็น50เป็น100เหรียญเลยนะคะเฉพาะกับเทรดเรื่อง shutdown เนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำยังไงคะถ้าเป็นคนที่เทรดสั้นแล้วก็รอดูปัจจัยนี้นะคะถ้า shutdown จริงเนี่ยเราควรที่จะ ขายหรือเปล่า
อืม คือใจผมคิดอย่างนี้ครับว่าไม่ว่าจะชัดหรือไม่ชัดเนี่ย ควรจะมีการขาย แต่ขายเท่าไหร่เท่านั้นเอง นะฮะหมายความว่าถ้าท่านมีเยอะก็ขาย สัก ครึ่งหนึ่งหรือ 60% เพื่อทำกำไร นะฮะแต่การขายคงไม่ใช่
ค่ะ
คงต้องรอพอสมควรให้มันเหวี่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถามว่าตอนนี้ทางด้านเทคนิคเนี่ยมันเกิดสภาวะ overbought อยู่แล้ว แต่ว่าคำว่า
ค่ะ
overbought ในทางเทคนิคมันไม่ได้หมายความว่ามันจะสิ้นสุด มันอาจจะลอยเท้งเต้งเท้งเต้งเท้งเต้งไปเรื่อยๆได้อย่างนี้ก็ไม่ว่ากัน นะครับ อันที่สองก็คือ หมายความว่า คือมันเป็นจังหวะที่ควรทำกำไร แต่ว่าทำกำไรเท่าไหร่ของพอร์ตขึ้นกับความเสี่ยงที่คุณรับได้หรือรับไม่ได้ ถ้าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้นะฮะช่วงนี้ที่มันขึ้นน่ะคุณก็ทยอยขายไป ทยอยขายทยอยขายอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ว่าถ้ามันขึ้นต่อก็ต้องอย่าไปเสียใจนะฮะเพราะว่าเราก็ต้องถือว่ามันกำไรแล้วคือรับความเสี่ยงไม่ได้ นะครับแต่รับความเสี่ยงได้เพราะตอนนี้เกมนี้คือรถไฟเหาะแล้วนะฮะ เพราะตอนนี้เราขึ้นรถไฟเหาะเราไม่รู้ว่ามันเหาะขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่ามันจะลงเหวี่ยงฟู่ลงมาเลยนะไอ้ตอนเหวี่ยงฟู่เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าออกไม่ทันครับถ้าไม่วางคำสั่งล่วงหน้า
ค่ะ
นะฮะเพราะมันจะลงแบบประเภท แบบลงลิฟต์อ่ะมันไม่ได้ลงเขา ก็คือลงภายใน5นาที10นาทีอาจจะ30เหรียญปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดสองทีอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ ต้องอย่างที่ผมบอกต้องเฝ้าหน้าจอมีอุปกรณ์ในการเทรดครบวางคำสั่งซื้อคำสั่งขายได้พร้อมนะครับแล้วก็รู้จักการบริหาร portfolio
ค่ะ
ในช่วงจังหวะแบบนี้นะครับเป็นการพิสูจน์ฝีมือและ
อืม
ต้องเข้าใจ ฝีมือในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ากำไรเยอะแล้วฝีมือดีนะไม่ใช่นะ ฝีมือในที่นี้คือทำกำไรอย่างไงอย่างมีความสุข แล้วก็ รู้จักพอเพียงนะครับอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าไม่พอเราก็จะไปเสี่ยงกันที่ยอดดอยนะว่า เอาละ ฉันจะ รอกับเธออะไรเงี้ยก็ต้องอย่าเพิ่งนอนนะอาจจะเราไม่รู้ว่ามันจะหล่นช่วงไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะแต่ตอนนี้มันพาเราแบบรถตึ๊ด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 ขึ้นดอยขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> ก็น่าสนุกดีครับ
แล้วสาย แล้ว คนที่จะซื้อเพิ่มนะคะคุณหมอคะพอยิ่งเห็นทองขึ้นเนี่ยนะคะเชื่อว่าก็จะยิ่งทำให้คนเนี่ย อยากจะเข้าตลาดนะคะซึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะคนไทยก็มีอย่างนี้เยอะด้วยนะคะคือทองขึ้นก็ยิ่งอยากจะซื้อนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะสองจิตสองใจนะคะเพราะว่าจะ60,000แล้วค่ะคุณหมอคะคือกลยุทธ์ในการจะซื้อเนี่ยนะคะคุณหมอในฐานะที่เป็น ผู้ที่เป็นผู้นำในวงการแนะนำพวกเราหน่อยควรจะวาง
อันหนึ่งก่อนนะฮะก่อนหนึ่งก่อนนะฮะก่อนคำถามนี้คือผมคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่จังหวะซื้อ อันที่หนึ่งก่อนนะมันไม่ใช่จังหวะซื้อแต่คราวนี้ เอาละ ถ้าจะซื้อล่ะ ถ้าจะซื้ออันเนี้ยก็ ผมคิดว่าถ้าจะซื้อตอนนี้เหมือนกับท่านต้องตัดสินใจว่าส่วนที่ซื้อตรงนี้ คือมารับความเสี่ยงได้นะ มารับความเสี่ยงที่จะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้คราวนี้รับความเสี่ยงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงมันจะมีสองอย่างคือหนึ่ง ถ้ามันเหวี่ยงลง จะพร้อมที่จะถือยาวหรือจะยอมหนีออก เพื่อ bet กันแค่ เขาเรียกว่า bet กันแค่return กับ ความเสี่ยง นะซึ่ง ความเสี่ยงกับ return เนี่ยเขาก็จะต้องให้2 ต่อ 1อะไรทำนองนี้ คราวนี้ตรงนี้ ต้องถามว่าท่านเข้าใจมันแล้วก็รับความเสี่ยงได้แค่ไหนก็แล้วกันนะครับ ถ้าซื้อได้ครับหมายความว่าใช้พอร์ตที่ น้อยๆซื้อเพื่อความสะใจกันแล้วกันนะฮะแล้วก็ตามไปดูอยากดูอะไรเงี้ยนะครับบางอย่างมันก็อยากดูอ่ะข้างสนามอ่ะมันเล้าใจจริงๆนะตอนนี้เล้าใจ นะฮะก็เข้ามาได้แต่ว่าก็ต้องมีถ้าเป็นนักเชิงกลยุทธ์เราเรียกว่ามี stop loss แต่ถ้าเป็นนักลงทุนมือยาวก็ไม่ต้อง stop loss นะเพราะว่าถือว่าเอ้ยเข้ามาสนุกสนุก เอาพอร์ตสัก 1% หรือครึ่งเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะครับแล้วท่านก็เข้ามาได้ถ้าอย่างเงี้ยความเสี่ยงท่านไม่มีเพราะว่าท่านบริหารที่พอร์ตแล้วไง นะฮะดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า ทองคำตอนนี้พอมันเปลี่ยนยุทธวิธีของเขาไปแล้วเนี่ย ทองคำเป็นได้ทั้ง asset long term สมัยก่อนมันจะเป็นแค่ long term ค่อนข้างมากนะครับสมัยนี้มันเป็นทั้ง long ทั้ง กลางทั้ง short ทั้ง speculate speculate คือ short กว่า short อีกนะครับก็คือเก็งกำไรอย่างเดียว มันเป็นได้ทุก4หมวดเลยก็คือทุกอย่าง ดังนั้นพอมันเป็นได้ทุกอย่างนักลงทุนที่พอร์ตใหญ่เนี่ยเล่นมันทุกหมวดเลยครับ คือยาวก็มีกลางก็มีสั้นก็มีและ speculate ก็มีแต่ให้น้ำหนักไม่เท่ากันตาม ความรู้ความเข้าใจและความ ถนัดกันแล้วกันให้น้ำหนักไม่เท่ากันแต่ถ้าพอร์ตเล็กแน่นอนคุณต้องอยู่ลักษณะไม่กลางก็สั้นมีอยู่แค่นี้พอร์ตมันเล็กแล้วทองยิ่งแพงเนี่ยถ้าพอร์ต
ค่ะ
แค่ล้านเดียวเนี่ยมันต้องหนึ่งคือพอร์ตมันต้องอยู่ในทองเกือบหมดสองมันก็ต้องเหมือนกับแบ่งพอร์ตได้แค่5ส่วนมันแบ่งเยอะไม่ได้เพราะไม้มันเล็ก
ค่ะ
นะครับก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชำนาญด้วยหลายๆเรื่อง นะครับ ถ้า ถ้าท่านเงินไม่เยอะ ในตลาดสิ่งที่ท่านทำได้ท่านก็สามารถเข้าอยู่ในตลาด Derivative หรือตลาด TFEX ซึ่งตรงนี้ทำได้นะครับ MTS Gold แม่ทองสุกก็มีนะครับ แต่ท่านต้องมีความรู้ความเข้าใจและมาเปิดบัญชีเราเรียกว่าในบัญชีตลาด Gold Futures หรือตลาด TFEX ซึ่งอันนี้ต้องมีความรู้ก่อนลงทุนเพราะว่าเป็นตลาดอนุพันธ์ อันนี้ท่านสามารถ leverage gearing ได้นะครับแต่อันนี้ ถ้าคนทั่วไปหรือประชาชนทั่วไปไม่แนะนำ คนอายุเกิน60ไม่แนะนำนะครับก็คนที่ไม่เคยเล่นก็ไม่แนะนำแนะนำให้เล่นแบบทองแท่งธรรมดา อันนี้สบายๆไม่มีอะไรเสี่ยง นะครับดังนั้นทั้งหมดทั้งหลายที่เราพูดเนี่ยมันเป็นเชิงการลงทุน เชิงการลงทุนเนี่ยนักลงทุนจะต้องเข้าใจว่าความเสี่ยงอยู่ตรงไหน อ๋ออันนี้ก็อยากแนะนำนิดหนึ่งครับก็เป็นโปรแกรมที่ดีที่ MTS Gold แม่ทองสุกเราพัฒนาขึ้นมาตลอด หลังจากที่เราพัฒนากับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่า พอเราพัฒนาไปคู่กับธนาคารทั้ง3แห่งแล้วเราก็พบ จุดบางจุดที่เราคิดว่าควรที่จะพัฒนาเพิ่มเติมนะครับก็คือการมีแอปพลิเคชันรองรับสำหรับนักลงทุนรายย่อยลงมาและสามารถซื้อหรือขายก็ได้รวมทั้งรับทองได้นะครับการรับทองได้เนี่ยต้องย้ำว่า แอปพลิเคชันนี้รับได้แต่ต้องประมาณอีก2เดือนนั่นก็หมายความว่าท่านอาจจะซื้อสะสมไปก่อนแล้วจะรับได้ประมาณปลายเดือนพฤศจิกา รับได้เหมือนกันแต่ในขณะนี้ซึ่งออกมาเนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับผู้ชอบซื้อและขาย เพราะผู้ที่ชอบซื้อสะสมแล้วก็ขาย นะฮะอย่างย้ำว่าการรับทองต้องรับในเดือนพฤศจิกาข้อดีก็คือ1ใช้เงินน้อยครับลงทุนแค่ 2-3 พันบาท MTS Gold X นะครับ เมื่อกี้แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น MGB ตรงนี้มันเหมาะมากสำหรับใช้2นี้คู่กันเพราะ MGB รับทองได้เลยเพราะอันนี้เปิดมาปีกว่าแล้วได้รับความนิยมดีมาก ทั้ง2แอปเนี่ยใช้เงินไม่มากครับประมาณตั้งแต่100 บาทสำหรับ MGB ถ้าเป็น MTS Gold X เนี่ยใช้เงินประมาณ 3,000 บาท เพราะทองมันแพงมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ก็จะสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถซื้อขายข้อดีของ MTS Gold X คือวางคำสั่งซื้อวางคำสั่งขายล่วงหน้าได้โดยไม่ต้องเฝ้าเพราะตอนนี้สิ่งที่แม่ทองสุกเราเจอก็คือลูกค้าเนี่ย ต้องเสียเวลามายืนรอหน้าร้านเพื่อ ส่งคำสั่งซื้อหรือขายหรือรับทองจริงๆไป ดังนั้นตรงนี้ไม่ต้องมานั่งเฝ้าเพราะว่าท่านสมมุติว่าเห็นว่าราคาทองมันขึ้นท่านอยากขายให้แพงกว่านี้อีกบาทละสมมุติว่าบาทละ100ท่านก็วางคำสั่งขายได้เลยแล้วท่านก็ไปเดินช้อปปิ้งไปถ้าเมื่อไหร่มันฮิตท่านก็มารับทองรับเงินอะไรก็ว่ากันไป หรือในทางกลับกันท่านอยากซื้อเพราะว่าแหมเห็นมันซื้อแล้วอดใจไม่ได้อยากซื้อแต่ไม่อยากซื้อตอนนี้อยากให้มันอยู่ในช่วงย่อสัก50 บาทฉันจะซื้อสมมุตินะครับท่านก็วางคำสั่งซื้อได้เลยจำนวนเท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามที่ท่านวางได้เลย
ค่ะ
และตรงนี้สะดวกรวดเร็วและอยากแนะนำท่าน บางคนเขาเรียกว่า indication อาอึม อาอึมก็คือคนมีสูงอายุนะครับ ชอบยืนเฝ้าแต่ว่าอาอึมเนี่ยถ้าเล่นตรงนี้ไม่เป็นต้องให้หลานช่วยสอนก่อนสักครึ่งชั่วโมงก็จะรู้เรื่องและอันนี้สมัครแล้วเล่นได้เลยนะครับคืออย่าเรียกว่าเล่นดีกว่าเป็นการออมและเป็นการลงทุนระยะยาวครับ
ค่ะ
Follow the money.